วันนี้เราจะมา present งาน ในส่วนของงานที่ได้สั่งไปเนาะเราพูดถึงการอะไรคะการจัดการขายใช่ไหมนะคะการจัดการขายครูให้ไปเตรียมมาแล้วนะคะในส่วนของ หลักการนะคะแล้วก็การจัดการขายกับการแข่งขันนะคะบอกแล้วว่าเราเรียน marketing เนี่ยเรียนการตลาดเนี่ยทุกคนไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปขายของอย่างเดียวแต่ถามว่ามันเป็นพื้นฐานนะคะเป็นหลักการที่เราจะต้องสามารถนำเสนอตัวเองนำเสนอสินค้านะคะออกมาในในรูปแบบต่างๆได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะในส่วนของคะแนนงานเรามีให้สามส่วนนะคะก็คือหนึ่งการจัดแสดงสินค้าคุณเอาสินค้าอะไรมาคุณพูดถูกโอเคไหมนะคะส่วนที่สองเราจะพูดในเอ่อเราจะให้คะแนนในส่วนของ บุคลิกท่าทางนะคะบุคลิกท่าทางของของคนนำเสนอนะคะแล้วก็การตอบข้อ สงสัยหรือข้อขัดแย้งในการขายได้นะคะเพราะฉะนั้น ทุกคนดูเพื่อนนะคะครูจะจับเวลานะคะให้เวลาในการ present งานแล้วก็สุดท้ายก็จะให้เพื่อนซักถามได้นะคะให้อยู่ในเวลาที่ครูกำหนดเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้น กลุ่มไหนที่โดนจับฉลากเป็นกลุ่มแรกนะคะเป็นกลุ่มแรกกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยคุณพร้อมไหมเพราะฉะนั้นงานเราสั่งกันมาแล้วนะคะถ้าพร้อมเราก็จะเริ่มกันเลย
ค่ะ วันนี้ฉันจะมานำเสนองานนะคะ เป็นงาน packing packing ก็คือจะเป็นอุปกรณ์ที่รองรับแกะแรงกระแทกภายใน บริษัทของเราจะเป็นแนวของ one stop service ค่ะ ก็คือจะเดินเข้ามาแล้วสามารถเลือกสินค้าที่ อุปกรณ์ packing ภายในไม่ว่าจะเป็น ตัวนี้จะเป็น อี พี อี foam ค่ะ จะเป็น อี พี อี foam die cut งานตัวนี้สามารถ die cut ให้เข้ากับชิ้นงานไม่ว่าจะเป็นงานเอ่อเดี๋ยวนะ ค่ะ มันออกมาแล้วให้ตัวเองจำได้ โอเค ค่ะ ตัวนี้จะเป็นงาน die cut ที่เอ่อเข้ารูป ไม่ว่าจะเป็น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ จำเป็นที่จะต้องมี เอ่อ รองรับแรงการกระแทกภายในค่ะ ส่วนตัว Air Bubble ตัวนี้ทุกคนจะรู้จักกันดีนะคะ ในนามของปอแปะ <laughs> มันจะเป็น ลักษณะอย่างนี้ ตัวนี้สามารถให้เพื่อนๆจับได้ค่ะ อาจจะงงนิดนึงว่าทำไมสีขาวกับสีชมพูเนาะ ตัวนี้สีชมพูจะมีแรง ตัวนี้จะสามารถใช้กับงานอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ ก็คือจะเป็น งานที่มันกันไฟฟ้าสถิต ค่ะ ตัวนี้ก็จะสามารถใช้ได้เนาะ ส่วน พี พี Boy ค่ะ พี พี Board งานตัวนี้ ของเราจะมีตั้งแต่ สาม มิลจนถึง สิบ มิล สิบ มิลก็คือเอ่อตัวนี้ที่เห็นจากโรงงานที่ว่าเขาจะนำ return นะคะ ก็คือจะใช้แผ่น พี Board ที่ สิบ มิล ค่ะ ของเราจะมีจัดจำหน่ายอยู่ที่โฮมโปรอะไรพวกนี้ของเราก็จะมีขายเนาะค่ะ ส่วน อี พี Foam Sheet ตัวนี้ก็คือจะอยู่ภายในของแรงกันกระแทกเหมือนกันเวลามีการส่งชิ้นงาน ไม่ว่าจะส่งภายในประเทศหรือว่าส่งออก ของเราก็จะมีใช้เป็น อี พี Foam Sheet ค่ะ จะเป็นถุงก็ได้ ก็ต่อเมื่อมีชิ้นงานเล็กชิ้นงานน้อยที่ไม่จำเป็นจะต้องใส่ชีทเราก็จะนำใส่ถุง แล้วก็บรรจุภัณฑ์ลงไปในกล่องกระดาษ หรือว่ากล่อง พี บอร์ดอีกทีนึง ของเราก็จะเป็น one stop service ที่ว่าภายในสู่ภายนอก ส่วน ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเห็นอย่างที่เครื่อง เครื่องตัวนี้ของเราจะ support ให้กับทางลูกค้าฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นงานถุง เมื่อเป่าลมออกมาก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ ตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คือจะสามารถใช้งานที่เกี่ยวกับพวกโลจิสติกค่ะ โลจิสติกพวกนี้จะนิยมใช้ ตอนนี้มีขายอยู่ที่ยามาโตะ หรือทุกคนอาจจะรู้จักในนามของแมวดำ แมวดำที่ว่าเป็นการขนส่งอิเล็กโลจิสติกภายในประเทศ แล้วก็อาจจะมีส่งที่ภายนอก ตัวนี้เรามีขายและจัดจำหน่ายอยู่อีเกียค่ะ อีเกียก็คือเขาจะเป็นบริษัทที่มีส่งออกไม่ว่าจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ ตัวนี้ก็คือจะสามารถเอาไปแพ็คงานได้ โอเคค่ะ ขนาดของเขานะคะก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ตัวนี้ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่น ถ้าเกิดว่ามีทางลูกค้าสนใจเนาะ เราจะจัดจำหน่ายทั้งในและก็นอกประเทศฟรีค่ะ เราจะคิดเงินเฉพาะตัวสินค้า โอเค มีคำถามอะไรไหมคะ?